เอาเห็นตะกี้ยังบอกว่าหมุนเงินไม่ทันอยู่เลยที่ตอนนี้เกิดกำไรขึ้นมาแล้วอุ้ยทำไมมันรวดเร็วอะไรขนาดนี้ เฮ้ยหวังดีก็หาว่าหาเรื่อง
อาวนา ลืออย่านึกนะว่าอ้วนเป็นคนโง่ อ้วนรู้นะว่าลือน่ะคิดอะไรอยู่ในใจเลือ
มองหาอะไรล่ะ
เฮ้ย เก็มแล้วเก็มแล้ว
เมื่อมองไปบนฟ้า ว่างว่างวังเวงลึกๆในใจ อุ้มเธอนั้นไว้ที่ในอ้อมกอด
ไม่น่าหรอก
เฮ้ยดวงคนเรามันชงกันนะเจอทีไรนะอู้ไม่ถูกชะตาสักทีเลยเจออีกทีไรอู้หมั่นไส้อีกไม่รู้จะพูดยังไงอะ
ม้าก็หมั่นไส้กันไปทั่วนั่นแหละจุไลก็เหมือนกันเขาดีกับม้าจะตายไปจะไปหมั่นไส้เขาอีก
อ๋อนี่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  นี่ลึกลึกถึงขนาดออกรับแทนกันเลยเหรอฮะ อาทาน ลืออย่านึกนะว่าโอนไม่รู้เรื่องลือกับอาจุไลเน่ว่าจะบอกให้นะว่าคิดคิดอยู่เหมือนกันว่าว่าจะไล่อีออกจากที่เนี่ย
นี่ใจคอถ้าม้าหายแล้วเดินได้ปกติเนี่ยม้าจะไล่เขาออกเหรอ แล้วม้าให้เขากลับไปรับลูกมาทำไม
ก็ตอนนั้นอีไม่ได้แสดงท่าอะไรนี่แต่ถ้าตอนนี้อีแสดงท่าออกมานะรับรองได้เลยว่าว่าจะไล่อีทั้งแม่ทั้งลูกเลยว่าไม่เก็บเอาไว้บ้านนี้หรอก
ม้าคิดมากไปได้ผมว่าม้าทำใจให้สบายดีกว่านะ จุไลก็เป็นคนของม้าเขาพยาบาลม้าดีออกจะตายไป ผมว่าเขาคงไม่ไปไหนหรอก
อืม เออนี่นะอาทานนะอาทานเมื่อไหร่ลือจะแต่งงานสักทีฮะถ้าลือแต่งงานเมื่อไหร่นะย้ายไปอยู่ตึกใหม่เลย
ไม่เป็นคนแก่ที่ไม่มีลูกหลานอยู่ใกล้ๆงั้นเหรอ นี่ม้าถ้าผมไปอยู่ตึกใหม่นะตั้งนานกว่าผมจะเจอม้าทีแล้วถ้ามีเมียอีกนะโอ้ยเป็นเดือนนะม้าม้าอยู่กับใคร
อ๋อ มาก็อยู่กับอาจุไลสิ
เขาก็อยู่แล้วถ้าไม่มีผมสักคน เขาอยู่ที่นี่ก็เพราะผม ไม่คิดมากไปนะ มันเป็นแค่ความสุขเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง นี่ขอให้ผมไปเที่ยวที่อื่นติดโรคอะไรมาอีก
อาจารย์ นี่ลือลือยอมรับแล้วเหรอฮะ
ผู้ชายนะมาอายุสามสิบแล้วยังไม่มีเมียอีกมันก็ต้องมีเรื่องอย่างนี้บ้างแหละ
โถ่เอ้ย แล้วทำไมลือไม่หาเมียที่ดีกว่านี้อ่ะ
ก็ผมกลัวเจอผู้หญิงอย่างวันนาม้าจะเอาเหรอ สู้อย่างจุไลก็ไม่ได้ไม่เห็นมีปากมีเสียงอะไรเลยเจียมเนื้อเจียมตัวจะตายไป หรือว่าม้าเคยเห็นเขาพยองอะไรขึ้นมาบ้าง
ว่าก็ไม่เคยเห็นหรอกแถมว่ายังด่าอีกทุกวันด้วยสิ
ม้าก็คิดมากไปได้นะ เขาก็เหมือนเดิมทุกอย่าง
อาจารย์ รีบบอกม้ามาสิว่าเรื่องมีอะไรกับอีน่ะนานเท่าไหร่ละ
ก็ตั้งแต่ก่อนผมไปไต้หวันอีกอะม้า
อายา
เอาหน่าม้า นะ ไม่เป็นไรหรอก เอาไว้ผมเจอใครดีๆกว่าเขาแล้วผมก็จะเลิกเอง นี่ จุไลก็ปล่อยเป็นเรื่องของม้าจัดการถ้าเขาอยากอยู่ที่นี่ม้าก็ให้เขาอยู่ถ้าเขาอยากจะไปม้าก็ปล่อยเขาไปเถอะ เขาว่าง่ายจะตายไป
คือว่าง่ายว่าง่าย ก็ใช่สิตอนนี้อีคิดว่าเป็นเมียลืออยู่นะถ้าวันไหนวันหนึ่งนะลืออยากจะแต่งงานนะโอ้ว่าอาจุไลอ่ะอีต้องลุกขึ้นมานะเชือดคอลือแน่ๆเลยฮะ นางคนเนี้ยนะโอ้หลายกาจจะตายไป
นี่ม้าก็คิดมากไปได้เขาคงไม่ทำอย่างนั้นหรอกน่า ผมไปนะ
ไปเลยหรือจะไปไหนก็ไปไป อารมณ์ดีสิ ใครมาอีกอะ นางจุไร ต่อไปนี้นะ แกไม่ต้องมานอนเฝ้าห้องฉันอีกแล้ว แกจะไปแลดไปนอนกับผู้ชายที่ไหนก็เชิญตามสบายเลย
ทำไมล่ะนาย แล้วดึกดึกดื่นดื่นน่ะนายจะเข้าห้องน้ำห้องท่ายังไงล่ะ
ไม่เห็นแปลกเลยแกก็เปิดไฟให้ฉันสิ ฉันพอจะเดินได้หรอก
ค่ะ
แล้วยังจะมานั่งลอยหน้าทำไมฮะ ฉันบอกแล้วไงแกจะไปลำพึงลำพันหาผัวแกคนไหนก็ไป
โธ่นาย นายจะไปฟังอะไรคุณวนาแกมากมาย คุณทันน่ะแกอีออกกับฉันเล่นๆแกไม่ได้จริงจังอะไรหรอก
อย่ามาพูดดีนะคะ นางวันนาไม่เคยบอกอะไรฉันเลยเจ้าทันต่างหากละที่บอกฉัน ฉันดักคอเขาหน่อยมันก็ยอมรับแล้ว แกอย่าคิดนะ ว่าเจ้าทันน่ะ เขาจะเอาแกเป็นเมียออกหน้าออกตา คนอย่างแกเนี่ยอย่าสะเอะ สักวันหนึ่งเจ้าทันก็จะได้แต่งงานกับผู้หญิงที่ดีๆแล้วตัวแกน่ะเคยคิดว่าเจ้าทันเป็นผัวหรือเปล่า
เปล่าค่ะ ฉันทราบอยู่แล้วเรื่องนี้
ฉันอยากจะเฉดหัวแกออกจากบ้านของฉันนะ ความจริงอ่ะฉันก็เดินได้แล้วไม่จำเป็นต้องง้อใครเลย เนี่ยแล้วแกยังมานั่งหน้าเศร้าทำไมอีกฮะ อ๋อรู้แล้ว เสียดายละสิฮะของเคยกินแล้วไม่ได้กินเนี่ย เชื่อ หนังแม่ไม้พวกนี้ไม่รู้เจ้าทันมันคิดยังไงสิ
คุณทันเขาไม่อยากไปเที่ยวผู้หญิงเขากลัวติดโรค เขาไม่ได้ตีค่าราคาฉันสูงไปกว่าผู้หญิงพวกนั้นเท่าไหร่หรอกค่ะนาย
ดี แม้ดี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 ที่ยังคิดได้นะ เนี่ย แล้วถ้าเกิดเจ้าทันเขามีเมียล่ะแกจะว่ายังไง
ถ้านายไม่ไล่ฉันออก ฉันขออยู่รับใช้ต่อ ขอเงินเดือนแค่ส่งลูกเรียนก็พอ แต่ถ้านายไม่อยากได้ฉัน ฉันก็จะออกไปหางานทำที่อื่น ปีเนี้ย พี่รีเขาจะลากลับบ้าน ฉันจะไปขอทำแทนบ้านนู้น
อย่าใช่นะ บ้านนู้นน่ะมีทั้งลูกเขยฉันหลานชายฉันแกน่ะแล่นออกอย่างเนี้ยอยู่ที่นี่แหละ อ่ะ เป็นยังไงนั่งน้ำตาซึมอีกเหรอ แล้วแกจงจำเอาไว้นะสำนึกในหัวสมองเอาไว้ ว่าคนอย่างแกน่ะเป็นใคร แล้วลูกฉันน่ะเป็นใคร ไปสิจะไปไหนก็ไปยังจะนั่งเสนอหน้าฉันอีกเหรอ บอกให้ไปยังไงเล่า เก็บเอาไปด้วยไอ้พวกเนี้ย เหนื่อย